เชิญฟังท่านทั้งหลายฟังบรรยายสารพัน ประวัติหลวงปู่มั่นเถราจารย์วิปัสสนา ชาวไทยต่างน้อมนบทั้งเคารพและบูชา ชาวโลกเห็นคุณค่าผู้นำพาความรุ่งเรือง ในยุคกึ่งพุทธกาลท่านสืบสานให้ผู้เปื้องธรรมะให้เป็นเครื่องประเทืองใจให้มวลชนครบรอบ150 ปีในการนี้เป็นมงคล ชาวไทยใจสุขล้นทั่วธารดลต่างเปรมปรี สหประชาชาติได้ประกาศคุณความดีซึ่งท่านสละชีวิตมอบไว้ในทางธรรมสอนมวลมนุษย์สาในโลกาให้พ้นกรรมบาปเวรที่เคยทำลดละเลิกเบิกบาย บุญ สาขาสันติภาพทำกำสาปก่อเกื้อหนุนจารึกตรึกพระคุณท่านร้อยเท่าพันทวี ต่อไปจะขอกล่าวถึงเรื่องราวพระเมธีวันพฤหัสบดีที่20 เดือนมกราคม พ.ศ. 2413 ตามประวัติที่อ้างมาท่านเกิดเป็นลูกชาวนาอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล บวชตอนอายุ15ลาสิกขาเพราะความจนอายุ17ผ่านพ้นด้วยผลของบิดา ต่อมาอีก5 ปีบารมีได้นำพา12 มิถุนา2436บวชอีกที อายุ22วัดศรีทองเมืองราชธานีหลวงปู่เสาเป็นผู้ชี้ที่วัดเลียบทางวิปัสสนา ไปย วัดปทุมวนารามเมื่อถึงยามตามไปหา เพื่อสดับธรรมเทศนาพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จากนั้นปฏิบัติให้แจ่มชัดเรื่องกรรมฐาน ป่าเขาทำทุกสถานพิคาจารย์อีสานเหนือ ธุดงค์ไปลาวพม่าคณะศิษยานุศิษย์มากเหลือ ติดตามด้วยความเชื่อและเลื่อมใสใจศรัทธา ต่อมาเจริญในธรรม เพราะน้อมนำคำสอนมา สมาธิภาวนาผู้คนศรัทธาทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างชาติก็เลื่องลือเพราะท่านคืออาจารย์ใหญ่ ผลงานมีมากมาย ท่านทั้งหลายคงรู้ดี ถึงวัยแก่ชราอายุพรรษา 57 ปี จึงหยุดพำนักที่วัดป่าหนองผือนาใน อำเภอพรรณานิคมสั่งสอนอบรมศิษย์มากมาย สกลนครชื่อเสียงไกล คนทั้งหลายต่างรู้จัก ถึงคราววาระสุดท้าย หลวงปู่ได้อาพาธหนัก ความตายไม่เว้นวรรค หลวงปู่จากพวกเราไป 11 พฤศจิกาปวงประชาโศกเศร้าใจ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในพ.ศ. 2492 ประชุมเพลิงสรีระสังขารบุรพาจารย์ตามคันลอง รูปเหมือนอธิธาตุของหลวงปู่มั่นท่านเก็บไว้ ที่วัดป่าสุทธาวาสตำบลท่าเชิงชุมสุดท้าย สิริรวมอายุได้ 80 ปีที่ควรรู้ ขอเชิญพวกเรามา เร่งศึกษาและเชิดชู สดุดีหลวงปู่มั่น ผู้มีคุณต่อโลกของเรา สดุดีหลวงปู่มั่น ผู้มีคุณต่อโลกของเรา ภูริทัตตเถโร เม นาโถ หลวงปู่มั่น เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สาธุ